สวัสดีค่ะ น้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็อยู่ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้น้องหอมก็อยู่ที่หน้าระเบียงนะคะ แล้วก็เปิดให้ดูนะคะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นไร่ชาทั้งหมดเลยนะคะ น้องหอมยังใส่ชุดนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องหอมก็จะเปลี่ยนชุด แล้วก็ไปทานข้าวนะคะ ทานข้าวเช้ากันนะคะ ตอนเช้านี้ก็คือไร่ชาที่หน้าห้องของเราเลยนะคะ คือสวยงามมากนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ถ่ายชิคๆนะคะ นี่เลยอยู่ตรงระเบียงของเรานี่เองนะคะ คือสวยมาก สวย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  อู้สวยมาก เยอะมากเลยนะคะ นี่เลย นี่ก็เป็นไร่ชานะคะ ที่หน้าห้องของเราเลยนะคะ นี่นะคะ เรามานั่งตรงนี้แล้วก็ชมวิวไร่ชาอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงเช้านี่ก็จะมีไร่ชาสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ วันนี้ก็เช้ามันใหม่แล้วนะคะ เราก็จะไปทานข้าวนะคะ ที่ตรง นู้นนะคะ ที่เมื่อวานเราเมื่อวานตอนเย็นเรากินข้าวนะคะ อันนี้คือที่ตรงกลางโต๊ะน้ำร้อนเลยนะคะ หน้าห้องของเรานะคะ อันนี้น้องหอมก็จะเดินไปกินข้าวนะคะ เช้าเย็น เช้าเอ่อตอนเช้าไม่ค่อยเย็นมากเท่าไหร่นะคะ ตอนเย็นนี่เย็นนะ เย็นมากเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปทานข้าวนะคะ ข้าวเช้านะคะ นี่นะคะ เราก็จะเดินไปตรงนู้นนะคะ เพื่อที่จะไปทานข้าวเช้านะคะ
ก็ใส่หมวกแล้วก็ลงไปเก็บขา
อันนี้ที่เช่าเขาบอกว่าถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องหอมจะใส่ไป ไร่ชาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ที่นี่ที่เราจะไปทานข้าว คืออุ้ยพระอาทิตย์คือขึ้น ขึ้นไปแล้วนะคะ จริงๆแล้วผมก็ตื่น ตื่นสายนะคะวันนี้ตื่นสาย
แล้วก็มีไม่เยอะเหมือนกันนะมีก็ย่ำ
นี่คือไร่ชานะคะ ตรงนี้เป็นไร่ชาเราวิวตรงนี้เลย
มุมนั้นน่ะ ไอ้แถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ย
นะคะ
ก็จะเห็นแนวเนี้ย
แล้วก็ตรงนี้ ก็แล้วก็เป็นบ้านเป็น ภูเขาอะไรประมาณนี้
ไปเดี๋ยวเราไปดูอาหาร เมื่อวานใช้เครื่องเครื่องหอมถ่ายใช่ไหม
เราก็จะไปทานข้าวเช้านะคะ ว่ามาดูอาหารเขาว่า อาหารเขามีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปทานข้าวนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ เราต้องเข้าไปนี่นะคะ ห้องห้องอาหารหนึ่งศูนย์หนึ่ง Green Wave อันนี้ก็เขาก็จะขายชานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้า อาหารเช้าก็จะมี ไส้กรอกไข่ดาวนะคะ
ไส้กรอก แล้วก็มีผัด
อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะ
วันนี้มีผักครับ
มีผัด
เหลือน้อยนิดนึง เดี๋ยวก็คงมาเติม
อันนี้ก็เป็น
อันนี้ไข่ดาวครับตาม เหมือนเดิม
ไส้กรอก
เหมือนเคย
ก็จะเป็นไข่ดาว
ไข่ดาวหัวใจเหมือนเคย
อันนี้ก็ขนมปังปิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือปรุง แล้วก็มีน้ำร้อนกาแฟโอวัลตินนะคะ มีมีหลายอย่างเลย แล้วก็ข้างบนนี้เขาก็จะขายของด้วยนะคะ ขายของขนม แล้วก็มีขายชา ที่เขาให้ชิมชาอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลย อ๋อข้างนอกนี้เขาก็จะมีปลาต้องโก ที่นี่มีปลาต้องโกกับน้ำเต้าหู้นะคะ อันนี้เขาวางไว้ข้างนอกแยกไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะกินก็มาหยิบเอาอะไรประมาณนี้นะคะ คือไม่ต้องล้างจานค่ะ
เป็นจานกระดาษ
จานกระดาษกินแล้วทิ้ง
จานกระดาษนะกระดาษนี่ที่เลย
เลยนะคะ กระดาษ มีทั้งกระดาษ มีทั้งจานเลยนะคะ มีสองอย่าง อันนี้กระดาษ อันนี้จาน มีกระดาษ มีจาน ถ้วย ค่ะ มีโอ้ที่นี่นี่ดีมากเลย ตอนนี้อาหารเช้าก็ตักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีเส้น เส้น เส้นหมี่หรือปะก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีไข่ดาว ไส้กรอก แล้วก็ข้าวต้ม ขนมปังปิ้ง ปลาท่องโก น้ำเต้าหู้ กาแฟ น้ำเปล่าครบเลยนะคะ ที่นี่คือเรามากินที่ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ นี่เราอยู่ที่ตรงระเบียงเลยนะคะ อันนี้ก็น้องสร้อยของเราเองนะคะ เดี๋ยวมาเรามาชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
อันนี้ น้องหอมกับน้องสร้อยเขาทานกันนะครับ
ทานอาหารเช้า
อาหารเช้า
อืมต้มอร่อย
โทษที เมื่อกี้ถ่ายไม่ได้ดู <laughs> ถ่ายน้องสร้อยด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าน้องสร้อยหัวขาดไปครึ่งหนึ่งครับอันนี้ถ่ายใหม่แล้ว มัวแต่กลัวตกไงพี่ก็เลยต้องถ่ายใหม่
อืมก็ลมอร่อย
ข้าวต้มอร่อยไหมครับน้องหอม น้องสร้อยกินยัง
ข้าวต้มอร่อยมากข้าวต้มอร่อย
อร่อย น้องสร้อยอ้ามบุบ อร่อยไหมครับน้องสร้อย นี่น้องสร้อยอร่อยมากครับน้องสร้อยบอกอร่อยมาก ผมแปลให้นะครับพอดีน้องสร้อยพูดเบา ตอนนี้น้องหอมกำลังกิน ไส้กรอก อร่อยไหมครับน้องหอมไส้กรอก เหมือนเดิม
เหมือนทุกที่ค่ะ แต่ที่นี่คือพิเศษกว่าเพราะว่าได้เห็นวิว
ไอ้วิวนี้วิวเอาวิวครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเลยจากนี้เขามีการเขตก่อสร้าง นั่นคือจะเป็นวิวสวยๆขึ้นไป อ่าวิวสวยๆ ข้างบนนู้นก็จะเป็น เอ่อรีสอร์ทหมื่นลี้ นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นไร่ชาของเรา ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่ง จีนทีนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาน้องสร้อยกำลังกินเส้นหมี่ ไม่ใช่ครับเส้นเหลือง น้องหอมกำลังกินเหมือนกันอ่ำ อร่อยเช่นเคย
ต้องอร่อย
ต้องอร่อย
มาชิมแล้วนี่ก่อนไปลูกโป่ง
วันนี้ที่ปิ้งเขาดีนะไม่เด้ง ไม่เหมือนแม่ของเดลต้า พอมันเด้งขึ้นมานะครับที่แม่ของเดลต้า
อืม กรอบ
เด้งกระเด็นออกไป <laughs> ไม่ได้เด้งธรรมดา อ๋อกรอบมากเลยใช่ไหมครับอืม โอเคดูน้องสร้อยนะครับมือขวาจับช้อนข้าวต้มครับมือซ้ายจับส้อมจิ้มไข่ดาวนะครับตรงเส้นหมี่ครับกำลังใจสองจิตจ่อครับ ว่าจะกินอะไรดีซ้ายก็กินได้ขวาก็กินได้สุดท้ายข้าวต้มครับ น้องหอมโอ้โหน้องหอมดื่มกาแฟครับเช้านี้ ฟวบ เป็นของท่านพี่เองครับ เป็นของผมเป็นของพี่ก้องเอง
ชาตรงริมต้นเล็ก
ก็มีปลูกชาไว้นิดๆหน่อยๆครับใช่ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่เหมือนกับที่ไร่ชาฉุยฟง ดังนั้นเป็นเอ่อ เขามาเที่ยวกันครับ อีกกลุ่มหนึ่งเขามาซื้อทดลองชา เราเคยทดลองแล้วครับ ชา น้องหอมกินแต่ไส้ในมันนะครับ ไอ้ข้างนอกไม่กิน
แค่มันนุ่ม
โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอทานก่อนนะครับ
นะคะ ชาเขาให้ชิมฟรีนะคะ ถ้าใครมาพักที่ได้ชาหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ
อืม ก็มีชาขาย
ก็มีชาขายด้วย อันนี้คือชาเขียวกับชาร้อนนะคะ
ชาเขียวแบบไอ้จีนวัน
อันนี้ก็จะทดลองชิมชาชาเขียว หวาน
ก็กินยาแก้แพ้อีกหน่อยนะ
อันนี้ก็ชาร้อน อร่อย
แล้วมือเป็นเหมือนกับนั่นเลย เหมือนน้องหอมเลย
นั้นเขาก็จะมีเก็บชาแบบนี้นะคะชาวบ้านนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครเก็บเลยนะคะ <laughs> หรือว่าต้นมันยังเล็กอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ หรือว่ามันยังไม่แก่ ต้นมะละกอก็มี มีขายถ้วยน้ำชาค่ะ ต้มร้อน มีชาด้วยนะคะ ครับทำไปถ่ายตรงนั้นค่ะ
ใช่ที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิม ไม่ต้องทำมือแบบเดิมนะ เพราะถ้าทำมือแบบเดิม มันจะเหมือนเดิมเลย
เป็นเดิม
นี่น้องหอมเขามาที่เดิม ถ่ายที่เดิมนะครับ นี่ที่ไร่ ไร่ชาหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ณดอยแม่สลอง
ณดอยแม่สลองเป็นรูปหัวใจ น้องสร้อยไม่ชอบถ่ายแบบนี้ครับ ดึงเท่าไหร่ก็ไม่มา
เฮ้ยข้างล่างเขามีตกแต่งว่าสวยงามมาก
มีเห็ดด้วย เห็ด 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 นี่ถ่ายวิดีโอนะ
เป็นหัวใจ
โอเค
หัวใจ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
นี่เราก็จะไปที่ตรงไร่ชากันนะคะ เรากำลังเข้าไป
อีกรอบ ไปเหรอแป๊บ
อ๋อชาเยอะมาก นะคะ คน
แล้วก็เขากำลังเก็บไร่เก็บชานะครับ
เขากำลังเก็บอยู่
ชาวบ้านกำลังเก็บชาครับ
โอ้สวยมาก เราเราเอาฝั่งเขาอย่างนี้ก็ได้แล้ว
อืม เอาหอมหอมหอมไปยืน ถ่ายให้
มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
เออมามาถ่ายให้ถ่ายให้
เยอะมาก
ไม่ถ้าเราถ่ายไปทางฝั่งนี้มันจะดูเยอะ ถ้าฝั่งนู้นมันจะต้องไปทางนู้นเลยทางแบบที่เขายืนน่ะ ไม่งั้นมันไปเลยนั่นเราเดินเข้าไปตรงเนี้ย อีกล็อก ใช่ใช่ล็อกนั้นก็ได้ แล้วข้างบนเลยอีกขึ้นหนึ่ง อ่า โอเคน้องหอมก็ไปเก็บเลยนะครับ น้องหอมไปเก็บครับไปเก็บชาครับไปดูเราไปดูน้องหอมเก็บชากันเดี๋ยววะ น้องหอมไม่ได้ใส่หมวกเหมือนกับชาวบ้านเขานะครับ เก็บทำเหมือนนะครับ เสมือนจริงก็เลยเก็บเก็บเสมือนจริงครับ เหมือนมากเลย
ถ่ายได้ชานี้อันหนึ่งได้ไหม
อืม
ถ่ายรูปอะ เห็นใบชาชัดชัด
เดี๋ยว อืม อืม
สำหรับทริปนี้ก็จบที่ไร่ชาตรงนี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากดูคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ